วัคซีนนะคะก็มีศูนย์ฉีดวัคซีนที่ใจบุญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคือที่โรงพยาบาลลานานะคะก็ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มฟรีให้กับกลุ่มคนพิการและกลุ่มด้อยโอกาสค่ะ
ค่ะ
ที่อาคารโรงพยาบาลลานา 3 นายแพทย์ดุสิตศรีสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานาจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน โดยได้รับการสนับสนุนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้กับประชาชนกลุ่มคนพิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ โดยทางโรงพยาบาลลานาก็ได้จัดสถานที่ฉีดที่บริเวณชั้น 1 ของอาคารโรงพยาบาลลานา 3 นะคะให้กับกลุ่มคนพิการและด้อยโอกาสฟรี โดยให้นั่งอยู่กับที่ค่ะ ไม่ต้องเดินไปตามจุดต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียนเช็คประวัติ ฉีดวัคซีน ทางเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะ ก็จะนำรถเข็นอุปกรณ์เวชภัณฑ์เดินฉีดให้บริการตามที่นั่ง เหมือนกับที่นั่งบนเครื่องบิน เพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มารับการฉีดนะคะ จากนั้นก็ให้นั่งพักอีก 30 นาทีรอดูอาการ ระหว่างนั้นก็จะมีขนมน้ำดื่มแจกให้รับประทานฟรีค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใจบุญนะคะ ให้บริการฟรีสำหรับกลุ่มคนพิการและด้อยโอกาส ซึ่งการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มคนพิการครั้งนี้ ก็มีทั้งฉีดเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 เพื่อสร้างความปลอดภัยและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผลการฉีดนะคะก็ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆค่ะ ทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการเตรียมเปิดเมืองรองรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะ จะ 1 ตุลาคม